สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบกันค่ะ ในวันนี้เราจะไม่มีภาระงานอะไรนะคะ แต่ก่อนเราจะไปเรียนนะคะ เรามาดูเฉลยค่ะ ของคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยครูเฉลยข้อ 1 กับข้อ 2 ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของข้อ 3 ถึงข้อ 8 นะ นักเรียนสามารถตรวจได้เลยนะว่าตัวเองถูกหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าผิดก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดูว่าตัวเองผิดยังไง ผิดตรงไหน ทำไมถึงผิดนะคะ ลองดูคำตอบนะคะ ต่อมานะคะเป็นคำตอบของหน้า 121 นะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 เนี่ยคุณครูก็ได้พาทำไปแล้วเนาะ ได้เฉลยไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้มาดูที่ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 นะคะก็เป็นการนะคะ ถามว่าในปีพ.ศ. 2560 นะคะ มีจำนวนเรือที่เข้าท่าเรือมากกว่า หรือน้อยกว่าพ.ศ. 2558 จำนวนเท่าไรนะคะ อันนี้เราก็ทำไงลูก เอา 2 พ.ศ. เนี่ยมาเปรียบเทียบกันเนาะว่าอันไหนมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ แล้วเขาถามว่าจำนวนเท่าไรเราก็เอาตัวเลขของ 2 พ.ศ. เนี่ยจำนวนเที่ยวเรือเนี่ยมาลบกันเนาะทีนี้ต่อมาข้อ 4 ข้อ 5 ค่ะ นี่ก็คือคำตอบนะ ข้อ 4 หน้า 121 นะคะ ในปีพ.ศ. 2557 มีจำนวนเรือที่เข้าท่าเรือมากกว่าหรือน้อยกว่าปีพ.ศ. 2559 จำนวนเท่าไรนะคะ เราก็เอาจำนวนเรือที่เข้าท่าเนี่ยในพ.ศ. 2557 กับ 2559 มาเปรียบเทียบกันปรากฏว่า 2557 เนี่ยมากกว่านะคะ แล้วก็เอาจำนวนท่าเรือเนี่ยที่เข้าท่าเอาจำนวนเรือที่เข้าท่าเรือเนี่ยมาลบกันเนาะก็จะได้จำนวน 130 เที่ยวนั่นเองค่ะ แล้วก็มีคำตอบข้อที่ 5 เนาะก็ดูว่าตัวเองทำถูกหรือเปล่า อันนี้ก็นักเรียนน่าจะทำได้ทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่ามันแค่ดูแผนภูมิแล้วก็ตอบนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เราก็เรียนมาหลายรอบแล้วเนาะ ตอนป.4 ก็เรียนนะคะ ทีนี้ในวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีภาระงานนะ ให้ดูคลิปวิดีโอที่ครูนำมานะคะ แล้วก็จะจบแล้วสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ แล้วก็ไว้คลิปหน้าเราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน แต่วันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องการอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบกันก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ
แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์แสนสนุกกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้โจ๊กจะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เราไปถามโจ๊กกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูแผนภูมิแท่งแสดงคะแนนเก็บวิชาต่างๆของผมทั้งสองภาคเรียนครับ ซึ่งคะแนนเก็บของวิชาที่ผมนำมาเขียนแผนภูมิแท่งคือ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา และวิชาวิทยาศาสตร์ครับ นี่เป็นแผนภูมิแท่งแสดงคะแนนเก็บวิชาคณิตศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา และวิชาวิทยาศาสตร์ในภาคเรียนที่ 1 ครับ วิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเก็บ 89 คะแนน วิชาสังคมศึกษาได้คะแนนเก็บ 75 คะแนน และวิชาวิทยาศาสตร์ได้คะแนนเก็บ 82 คะแนนครับ ส่วนนี้เป็นแผนภูมิแท่งแสดงคะแนนเก็บวิชาคณิตศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา และวิชาวิทยาศาสตร์ในภาคเรียนที่ 2 ครับ วิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเก็บ 92 คะแนน วิชาสังคมศึกษาได้คะแนนเก็บ 72 คะแนน และวิชาวิทยาศาสตร์ได้คะแนนเก็บ 85 คะแนนครับ ต่อไปเราลองมาจดบันทึกดีกว่าว่าทั้งสองภาคเรียนคะแนนวิชาใดดีกว่ากัน เริ่มจากวิชาคณิตศาสตร์ ภาคเรียนไหนได้คะแนนดีกว่านะ ภาคเรียนที่ 1 ได้ 89 คะแนน ส่วนภาคเรียนที่ 2 ได้ 92 คะแนน ภาคเรียนที่ได้คะแนนดีกว่าคือภาคเรียนที่ 2 เนี่ยเพิ่งเสร็จแค่วิชาเดียวเอง มองทั้งสองแผนภูมิสลับกันอย่างนี้ เวียนหัวจัง มีวิธีไหนง่ายกว่านี้อีกไหมนะ
โจ๊กกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
ผมกำลังจดบันทึกเพื่อเปรียบเทียบคะแนนเก็บของทั้งสองภาคเรียนอยู่ครับ
ดูสลับไปมาทั้งสองแผนภูมิเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ เวียนหัวมากเลย
ทำไมโจ๊กไม่ทำเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบล่ะจะได้ดูง่ายขึ้น แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบคือแผนภูมิแท่งที่แสดงการเปรียบเทียบข้อมูลของสิ่งเดียวกันตั้งแต่2ชุดขึ้นไป โดยเราต้องระบุว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแท่งใดแสดงข้อมูลชุดใด เดี๋ยวพี่จะลองนำข้อมูลของโจ๊กมากรอกลงในโปรแกรมสร้างแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบในแท็บเล็ตของพี่นะ นี่ไงเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่กำหนดให้แท่งสีเหลืองแทนคะแนนเก็บในภาคเรียนที่ 1 และแท่งสีเขียวแทนคะแนนเก็บในภาคเรียนที่ 2 นะ
โอ้โห พอทำเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบแล้วดูง่ายขึ้นจริงๆเลยครับ งั้นเรามาดูวิชาต่อไปเลยดีกว่าคือ วิชาสังคมศึกษา ภาคเรียนที่ได้คะแนนมากกว่าคือ ภาคเรียนที่ 1 ได้ 75 คะแนน ส่วนภาคเรียนที่ 2 ได้ 72 คะแนน ภาคเรียนที่ได้คะแนนดีกว่าคือภาคเรียนที่ 1 ต่อไปวิชาสุดท้ายคือ วิชาวิทยาศาสตร์ ภาคเรียนที่ 1 ได้ 82 คะแนน ส่วนภาคเรียนที่ 2 ได้ 85 คะแนน ภาคเรียนที่ได้คะแนนดีกว่าคือภาคเรียนที่ 2 ผมอ่านข้อมูลแป๊บเดียวเองครับ
ใช่แล้วล่ะ แต่เทอม2คะแนนวิชาสังคมจะน้อยกว่าเทอม1นะ ต้องขยันอ่านหนังสือมากๆล่ะ แต่พี่ยังมีแผนภูมิแท่งเปรียบที่น่าสนใจมาให้โจ๊กดูด้วยนะ สนใจไหมล่ะ
สนใจครับ
งั้นมาดูข้อมูลที่พี่เคยเก็บเอาไว้กันเลยดีกว่า เนี่ยเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบแสดงจำนวนรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เราลองมาดูกันนะ จากแผนภูมินี้โจ๊กลองบอกพี่สิว่าวิชาใดที่ได้เหรียญทองมากที่สุด และได้กี่เหรียญ
วิชาสังคมศึกษาครับ ได้เหรียญทองทั้งหมด 13 เหรียญครับ
แล้ววิชาใดที่ได้เหรียญเงินมากที่สุด แล้วได้กี่เหรียญ
วิชาสังคมศึกษาครับ ได้เหรียญเงิน 21 เหรียญ
วิชาคณิตศาสตร์ได้เหรียญทองแดงมากกว่าวิชาคอมพิวเตอร์กี่เหรียญนะ
วิชาคณิตศาสตร์ได้เหรียญทองแดงมากกว่าวิชาคอมพิวเตอร์ 6 เหรียญครับ
พี่เห็นมี2วิชาที่ไม่ได้เกียรติคุณประกาศคือวิชาอะไรบ้างเหรอ
วิชาที่ไม่ได้เกียรติคุณประกาศคือ วิชาคอมพิวเตอร์และวิชาสังคมศึกษาครับ
เก่งมากเลยโจ๊ก ตอบคำถามพี่ถูกหมดเลย
เล่นถามตอบเกี่ยวกับแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบก็สนุกดีนะครับ มีอีกไหมล่ะครับ
มีสิ มาดูกันเลย
อุบัติเหตุช่วง 7 วันอันตรายในเทศกาลปีใหม่ครับ จากแผนภูมิวันไหนที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด จากแผนภูมิวันที่ 3 เป็นวันที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดทั้งพ.ศ. 2554 และพ.ศ. 2555 เลยครับ จากแผนภูมิวันใดที่เกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุด จากแผนภูมิวันที่เกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุดคือวันที่ 7 ครับ วันใดที่เกิดอุบัติเหตุในพ.ศ. 2554 และพ.ศ. 2555 มีจำนวนใกล้เคียงกันมากที่สุด วันที่ 5 ครับ เพราะส่วนต่างของจำนวนคนเกิดอุบัติเหตุในพ.ศ. 2554 และพ.ศ. 2555 น้อยที่สุดคือ 30 คนครับ
เก่งมากเลยโจ๊ก สุดยอด ตอบคำถามพี่ได้รวดเร็วและชัดเจนมาก แต่พี่อยากรู้จังเลยว่าเพื่อนๆของโจ๊กจะตอบคำถามรวดเร็วและชัดเจนเหมือนโจ๊กไหม น้องๆลองไปทำกิจกรรมนี้กันดูนะครับ ให้น้องๆพิจารณาแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบต่อไปนี้ แล้วเลือกถูกหน้าข้อที่ถูกต้อง ให้น้องๆพิจารณาแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบต่อไปนี้ แล้วเลือกถูกหน้าข้อที่ถูกต้อง ข้อ 1 ถึง 5 จากแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบจงเติมจำนวนที่หายไปให้ถูกต้อง
ร่วมด้วยช่วยคิด
ร่วมด้วยช่วยคิด ให้น้องๆเขียนสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนในวันนี้ครับ เอาล่ะโจ๊ก วันนี้พี่ให้โจ๊กดูแผนภูมิเปรียบเทียบ โจ๊กได้ข้อสรุปยังไงบ้าง
แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบคือการนำข้อมูลมาเขียนเป็นแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากติดกันเป็นสองแท่งหรือมากกว่าลงในแผนภูมิเดียวกัน โดยเขียนสัญลักษณ์บอกลักษณะของข้อมูลกำกับไว้ด้วยครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
จากแผนภูมิแท่งแสดงการเปรียบเทียบการส่งออกผลิตภัณฑ์ข้าวและผลิตภัณฑ์นมที่กำหนดให้น้องๆใช้ในการตอบคำถามโดยเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้องนะครับ ข้อ 1 พ.ศ.ใดที่ปริมาณการส่งออกผลิตภัณฑ์ข้าวสูงสุด
เป็นยังไงครับเพื่อนๆ ตอบถูกหมดทุกข้อเลยใช่ไหมครับ การอ่านข้อมูลจากแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องยาก เพื่อนๆต้องหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะครับ สำหรับในวันนี้โจ๊กและพี่ชายขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ